ค่ะวันนี้นะคะก็จะมาสอนเพื่อนๆนะคะในการค้นหา ชื่อช่องนะคะใน YouTube นะคะ ใครที่หาไม่เจอนะคะมีวิธีการตั้งค่าแบบนี้ค่ะเดี๋ยวไปดูกันเลยค่ะ ก่อนอื่นนะคะเข้ามาที่ YouTube ค่ะ แบบนี้นะคะ เสร็จแล้วนะคะให้พิมพ์ค้นหานะคะชื่อช่อง อ่าอย่างเช่นนะคะเราจะหา ช่อง คนรัก การปลูกนะคะ แบบนี้นะคะ ทีนี้เราหา อ่ะปรากฏว่า หาไม่เจอนะคะ ช่องช่องเพื่อนที่เราต้องการนะคะหาไม่เจอ ให้เรามาแตะนะคะตรงนี้นะคะ ปุ่มตรงนี้นะคะสามเหลี่ยม แตะเข้าไป นะคะแล้วให้ไปคลิก ตัวกรองการค้นหา เห็นไหมคะ แล้วก็ให้คลิกที่ประเภทนะคะทั้งหมดจะมีจุดสามเหลี่ยมตรงนี้ให้คลิก เข้าไปนะคะเราจะหาช่อง YouTube ของเพื่อนใช่ไหมคะให้เราคลิกไปที่ช่อง อ่าเสร็จแล้วก็ให้คลิกตัวนี้ค่ะนำไปใช้ นะคะ ปึ๊บ ทีนี้เราก็หาค่ะ เห็นไหมคะเขาจะขึ้นมาหมดเลย ช่อง YouTube นะคะ อ่าที่เราตามหาคนชอบปลูกนะคะ เดี๋ยวเราจะหา อ่าอยู่ตรงนี้นะคะตรงนี้ช่องที่เราต้องการตามหานะคะ อ่าเราก็จะสามารถกดติดตามได้ง่ายๆนะคะ แค่นี้เอง ถ้าชอบนะคะอย่าลืมกด ถูกใจกด Subscribe ให้ด้วยนะคะ